แล้วคุณครูไม่กลับบ้านเหรอครับ
ครูต้องอยู่เวรช่วงปิดเทอมจ้ะดูแลโรงเรียนช่วงที่หนูไม่อยู่ไงจ๊ะ
โอ้ว้าวงั้นหนูฝากโรงเรียนด้วยนะครับหวัดดีครับ
ได้จ้ะครูสัญญา พอปิดเทอมทีก็โผล่หัวมาจะได้สินะ
วันนี้แหละพวกฉันต้องยึดครองโรงเรียนแห่งนี้ให้ได้
ฉันก็เห็นแกพูดแบบนี้ทุกปี
เฮ้ยแต่ปีนี้ไม่เหมือนเดิมเว้ย รอบเนี้ยฉันมีสุดยอดตัวทดลองหมายเลขสองสองสี่ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลแกไม่รอดแน่
ไม่ไหวมันแข็งแกร่งเกินไป ครูขอโทษด้วยนะ
งั้นหนูฝากโรงเรียนด้วยนะครับ
ที่ปกป้องโรงเรียนของหนูไม่ได้
ยอมแพ้แล้วเหรอเพนสี นี่น่ะเหรอสภาพของคนที่เคยชนะฉันได้ไม่สิแกยังไม่เคยชนะฉันแต่แกก็ห้ามแพ้ใครถ้าแกปกป้องโรงเรียนไม่ไหวก็ถอยไปให้ฉันจัดการคนเดียวก็ได้
กลับไปเถอะงานเนี้ยเป็นหน้าที่ของฉัน
หน้าที่ของฉันคือปกป้องโรงเรียนและความฝันของเด็กๆไว้ต่างหาก
ใช่บ่นมากนะฉันแค่พักเหนื่อยนิดๆหน่อยๆฉันขอเอาจริงแล้วนะ
อย่า
ลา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 ได้กลับมาโรงเรียนแล้ว ยายโรงเรียนของหนู